ขณะนี้เป็นเวลา ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะคะ แอดมินอยู่ที่ทะเลสาบเมืองซูริกค่ะ แอดให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ วันนี้อากาศดีมากประมาณ สิบเจ็ด องศาค่ะ ดูน้ำ นี่คือน้ำที่อยู่ในทะเลสาบนะคะ น้ำพวกนี้จะไหลมาจากยอดภูเขามาจาก หิมะบนภูเขาที่ละลายนะคะ แล้วก็ไหลตามแม่น้ำแล้วก็ลงสู่ทะเลสาบ สวยมากค่ะ ถ้าเกิดหน้าร้อนจริงๆ แอดมินก็จะมา ก็จะมาล่องเรือ แล้วก็จะมาว่ายน้ำกันนะคะ ก็จะมีเรือให้เช่า เยอะเลย พวกแอดมินกับเพื่อนๆก็จะเช่าเรือกัน แล้วก็เราก็จะขับเรือมากลางแม่น้ำ แล้วเราก็จะแบบมาว่ายน้ำกันนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ชาวเรือคงจะนอนหลับไปแล้วเนาะ <laughs> เสีย เอ่อ เสียดายนะคะ ที่นี่ไม่มีถ้ำค่ะ แอดมินเข้าถ้ำไม่ได้ <laughs> ที่เพื่อนๆเห็นนั่นคือเมืองซูริกนะคะ คนเยอะมาก แต่แอดมินเอาให้ดู คนออกมานั่งสังสรรค์กันนะคะ อากาศดีๆค่ะ วันนี้แอดไป เทคเอาเวย์ ร้านไทยนะ ไปซื้อตำถาด เอามานั่งโซยกับเพื่อนๆ <laughs> ดูนะคะห่าน อันนี้ห่านธรรมชาตินะคะ ดูน้ำค่ะใสมาก ดูน้องห่าน หน้าร้อนนี่ว่ายน้ำกันสนุกสนานเลยค่ะ แต่ตอนนี้ น้ำเย็นมาก นี่ก็จะเป็นแบบเรือยอชต์นะคะ เรือยอชต์ที่เขาจอดกันเต็มไปเลย แล้วก็ถ้าเลยไปนะคะ ก็จะมีเราสามารถเช่าถ้าเราขับเรือยอชต์ได้นะคะ ถ้าเรามีเหมือนใบขับขี่อ่ะ เราก็สามารถเช่าเรือยอชต์ขับออกมาทะเลได้ ถ้าหน้าร้อนมากๆนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาทำคอนเทนต์นะ จะมาถ่ายเวลาที่แอดมินมานั่งเรือกับเพื่อนๆนะคะ จะเอาให้ดู switzerland เป็นประเทศที่สวยมากๆ แล้วก็น่าอยู่มากๆ แอดมินโชคดีมากค่ะที่ได้มาอยู่ที่นี่ เยอะมากห่านนะคะ เยอะมาก เขาจะอยู่ตามธรรมชาติเลยนะคะเพื่อนๆ คือแบบไม่ให้ยิงไม่ให้ฆ่าไม่ให้อะไรเลย คนเริ่มจะมาล่องเรือใบเยอะแล้วนะคะ พวกเศรษฐี switzerland ว่ายน้ำกันสนุกสนานนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ คนก็เริ่มเอาเรือ คนที่เขาเป็นเจ้าของเรือเขาเริ่มเอาเรือออกมากันแล้ว น่ารักมาก น้องฮาน สวยจริงๆค่ะ วันนี้ สิบเจ็ด องศา สวยมากค่ะ แอดมินจะให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหน จะบอกว่าแอดมินพกไวน์มาด้วยนะคะ ดู <laughs> นี่พากัน อ่า นี่คนสวย ขี่ดูเนี่ย เนี่ยแอดมินวันนี้แอดมิน อ่า แอดมินไม่ได้เอาสกูตเตอร์ที่บ้านมา แอดมินก็เลยเข้ามาเช่า เดี๋ยวเจ๊อธิบายเขาก่อน เจ๊ก็เลยมา แอดมินมาเช่านะคะ ก็คือ ไอ้ตัวสกูตเตอร์ตัวเนี้ย จะมีชั่วอยู่ทั่วเมืองเลย ก็จอดอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็โหลดแอป แล้วเราก็โหลดบาร์โค้ดตัวนี้นะคะ โหลดแอปมาแล้วเราก็ใส่บัตรเครดิต แล้วเราก็สามารถขับสกูตเตอร์ตัวนี้ไปได้ทั่วเมืองได้เลย เราจะจ่ายเงินเป็น
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจ่ายเป็นเวลาหรือว่าเป็นชั่วโมงค่ะไม่ได้ใส่
เออ เอา เอาง่ายๆเลยครับ เป็นครั้งแรกที่สองคนแบบเช่ากันก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะตัดบัตรเราเป็น เป็นจำนวนเป็นเวลาหรือว่าเป็นเป็นกิโล เอาขี่ให้ดูสิคนสวย
ไปก่อนนะ
<laughs> ให้น้องขี่ให้ดู อย่าไปชนคนอื่นเขาเด้อ นี่นะคะ สวนเห็นไหมคะว่าคนแบบนั่งเต็มเลย อยู่ไปตรงนู้นสิ ไปทางนู้นสิ ไปทางนู้น <laughs> เห็นไหมคะ เขาจะมาอาบแดดกัน คือ ถนนเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะยาว ยาวเขาเรียกอะไรวะ ภาษาไทยอ่าน เลียบ เออ เลียบแม่น้ำแบบไปไม่รู้ ไม่รู้กี่สิบยี่สิบกิโลนะคะ เป็นที่ที่เรามาทำกิจกรรมกัน เราอาจจะมาแบบ อันนี้แอดมินแอบเอาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็จะมาปิ้งย่างกันมาเล่นน้ำ อ่ะเดี๋ยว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  <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลงน้ำไปนะ <laughs> นี่มากับน้องสาวคนสวยค่ะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีโอกาสมา switzerland ก็เขียนมาบอกแอดนะคะ ถ้าว่างก็ยินดีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเลย เดี๋ยวแอดมินจะขี่ให้เพื่อนดูดีกว่า <laughs> เดี๋ยวให้น้องมานี่จะขี่ให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วว่าเขาขี่ได้ป่ะอยู่ถ่ายให้ไอหน่อย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอันนี้ปลดล็อกก่อนนะคะ อันนี้คือต้องปลดล็อกก่อนนะคะ
ต้องปลดล็อกก่อนใช่ไหม
พอจอดแล้วเราก็ต้องปลดล็อก อันนี้แอปเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราเริ่มนะคะ นี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เฉยๆ
แบตเตอรี่มีห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเค โอเค เอาเข้าไปเลย
เดี๋ยวเขาจะลองขี่ดูนะคะ วันนี้แอดแนวมากเลยนะคะกางเกง ดูค่ะคุณตา
คนเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ <chuckles>
รู้สึกคนเยอะอะเดี๋ยวจะไปชนคนอื่นเขา
Sorry? I'm not taking you. <chuckles> I'm taking the right person. Why should I taking you?
ฝรั่งเขาห้ามถ่ายถูกเขานะคะ
มาเจ๊เจ๊มาตรงนี้
โซฟียา
มาตรงนี้ ฝรั่งนะคะที่นี่เป็นการถ่ายรูปที่เขาจะเคร่งมากเลยนะคะ เขากลัวเขาว่าเขาจะหน้าสวยๆของเขาจะไปออกที่อื่นนะคะ เขาก็เลยถามเราว่าถ่ายรูปเขาทำไมนะคะ แก่จะตายนี่ค่ะ
เย้ ได้แล้วค่ะ
<chuckles> เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วมาเสร็จแล้วไป ฝรั่งเขาจะมีความเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ เขาจะไม่เหมือนเมืองไทย เขาจะไม่อนุญาตให้เราถ่ายวิดีโอติดเขาโดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาต ถ้าเป็นวัยรุ่นน่ะ จะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนแก่นี่แบบ เขาจะหวงมากๆ ห้ามเลยค่ะแบบเวลาถ่ายต้องระวังเด็กก็เหมือนกันค่ะ ถ้าพ่อแม่เขาไม่ได้รับอนุญาตนะ เราไม่สามารถถ่ายลูกเขาได้เลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้เนนก็เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ก็เขียนมาบอกแอดนะคะ เดี๋ยวแอดแนะนำที่เที่ยว คิดถึงชาวเรือทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ